เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยโดนใครอะพี่โดน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโด
ไม่ตั้งใจเลยครับ
โอ้โหไม่ตั้งใจเลยเนาะ
เอ
ไม่
อ
เออ
ตั้งใจเลยครับ
แต่เขาก็เป็นพระเอกหน้าเด็กตลอดกาลจริงเนาะ
ขอบคุณครับ
จริงไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยนะดูแล้วเนี่ยไม่เจอ
ปี นึง
ไม่เจอเขตมาประมาณสิบห้าปีนะ
อืม
ใช่ไปสิบปีพี่
คือเขาไม่เปลี่ยนเลยเขาดูแลตัวเองยังไงออกกำลังกายปะ
ครับ ไม่พี่น้อยทำงานหนักมากเอาจริงๆครับช่วงเนี้ยครับพอพอผันตัวเองไปทำเบื้องหลังนะมันก็ทำงานหนักมากขึ้น
จริงเหรอ
เออเอออยากให้อัปเดตหน่อยว่า
อะไรเงี้ย ครับ
เออ
ได้ได้
หลังๆอ่ะไม่ค่อยได้เห็นเขตทางหน้าจอทีวีสักเท่าไหร่ทำอะไรอยู่
ครับครับ ไปทำเบื้องหลังครับไปเป็นผู้ไปเป็นผู้จัดแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับบ้างในบางเรื่องเลยครับ
เฮ้ย อี
อ่
ที่เราทำครับ
ก็ผู้กำกับด้วยเหรอ
า
กำกับครับกำกับ
เออ
เหรอ
ครับ
นี
กำกับเรื่องอะไรมาบ้างอ่ะ
่
กำกับเอ่อกำกับก็มี Find Yourself หารักด้วยใจเธอครับอ่าที่ที่เป็นนนท์กับแอปเลยนะครับ
อืม
อ่
เป็นผู้จัดอ่า
อ่า
า
อันนั้น
อ๋อเรื่องนี้เขา
ใช่ครับ
อ่าที่เขา
เขาพบรักกันมะ
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไง
เอ่อ
ที่เขา
คุณได้กลิ่นอะไรนี่ขอเมาส์เขา
เขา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  เขาเขาเขา เขาเขาทำงานด้วยกันเป็นอย่างดีครับ
เออ
เอ
นะครับ
เออ
อ
ประมาณ
ในเรื่องนั้นจูบกันกี่รอบ
เอ่อไม่ได้นับครับจำไม่ได้ครับ
มหามหาศาลไหมมหาศาลแม่จูบเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนาะ สมัยเราอ่ะไม่เห็นมีจูบอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก เอ่อ
เออตอนแอปเล่นกับพี่อะแอปก็ไม่ยอมจูบกับพี่อะ
เขาเลือกคนนะ
อุ้ย เฮ้ย
สมัย
อาร์ตรู้จักพระเอกนักบู๊ป่ะเฮ้ย
เดี๋ยวนี้ถ้าจูบปลอมโดนว่านะ
มากขึ้น
เหรอ
ใช่
ใช่
การการการแสดงเป็น realistic มากขึ้นครับทุกวันนี้
ใช่พี่
อืม
ตีท้ายครัว